โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้นะผมพี่ก็จะมานะแจก prop นะครับผมนะ prop ไว้สำหรับถ่ายรูปแล้วผมตกแต่งฉากนะผมต่างๆนะก็จะมีประมาณนี้ผมมีเยอะนะมีแบบตั้งพันกว่าอันเลยนะกระโปรงกระเป๋านะมีหมดนะฮะเก้าอี้โทรศัพท์นะเอาไว้จัดฉากนะนี่นะผมนะฮะโอเคนะผมไปดูวิธีลงกันเลยครับผม โอเคครับผมอันดับแรกนะนี่ครับผมให้เรานะดาวน์โหลด prop มานะผมนะนี่ครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนะโอเคครับผมไปดาวน์โหลดมาแล้วกดดาวน์โหลดสีเขียวๆตรงนี้นะผมกดมาเลยนะเดี๋ยวรอสักครู่นะผมมันก็จะดาวน์โหลดให้เรานะครับผมนะนี่นะฮะ โอเคครับผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะผมมันก็จะเห็นล่างขวานี่ไหมฮะนี่นะผมก็จะไฟล์มันก็จะมาอยู่ตรงที่ดาวน์โหลดนะครับผมนะตรงนี้นะให้เรานะคลิกขวานะแตกไฟล์มันมาเลยนะทุกคนนะนี่ผมแตกไฟล์มาเลยนะกดตกลงนะผมเดี๋ยวเราสักครู่ให้มันแตกไฟล์เสร็จนะครับผมเสร็จแล้วนะก็จะได้ไฟล์ prop มาผมก็จะได้2ไฟล์นี้มานะผม2ไฟล์เนี้ยเอาไปลงที่ไหนนะครับผมนะให้เรานะเปิด OpenIV ขึ้นมานะทุกคนเปิด OpenIV ขึ้นมากด Windows ไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมโอเคกด Edit Mode ตรงข้างบนนี่ฮะแล้วก็ใช่นะครับผมโอเคนะ Add on Prop นะครับผมนะเนี่ยผม Add on Prop นะนี่ก็เนี่ยให้เรานะมาเข้ามาโฟลเดอร์ mod นะทุกคนโฟลเดอร์ mod มาที่ Update x64 Resource Pack นะผมแล้วก็ลาก Add on Prop ลงนี่นะผมลากลงไปเลยนะผมปั๊บลากลงไปมันก็จะมาอยู่ในOpenIV ของเรานะหลังจากนั้นนะผมนะให้เรานะมาหน้า mod นะครับผมมาตรงนี้ผมหน้าเข้า mod เนี้ยหน้า mod นะอัปเดต update.rtx แล้วก็ common นะมาตรงนี้ผม common data นะผมหาคำว่า dc list นะครับผมมา dc list นะนี่นะผม dc list นะครับผมให้เราคลิกขวากด edit mode นะไม่ใช่ดิกด edit นะโอเคฮะเลื่อนลงมานะผมนะก๊อปมานะผมก๊อปอันนี้นะปึ๊บ แล้วก็วางนะทุกคนแล้วก็วางนะแล้วก็ วางนะ วางปั๊บนี่ครับผมจะเป็นชื่อนี้นะให้เรานะคลิกขวากดเปลี่ยนชื่อนะครับผมแล้วก็คัดลอก add on ตรงนี้มานะผมคัดลอกมาเลยนะแล้วก็มาใส่ตรงกลางนี้นะทุกคนนะมาเปลี่ยนชื่อตรงกลางนี้นะกด Ctrl V นะปึ๊บกดวางไปเลยนะผมแล้วก็กด save นะครับผมนะโอเคฮะหลังจากนั้นนะทุกคนเนี้ยมันจะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งใช่ไหมให้เราลงตรงไหนนะครับผมนะเข้ามาตรงหน้าตัวเกมนะทุกคนนี่นะหน้าตัวเกมตรงนี้นะเข้ามาที่นี่นะเมนูนะเนี้ยเมนูนะตรงนี้เมนูนะ ตรงหน้านี้เมนูอะให้เราอะลากนี้ลงมาเลยนะผมลากลงมาเลยนะทุกคนให้เราลากลงมาเลยแล้วก็กดวางนะมันก็จะมาอยู่ในหน้าที่เราลากลงนะผมก็คือตัวนี้นะทุกคนนะเนี่ยนะผมก็คือตัวนี้นะผม prop ที่เราลงนะ โอเคนะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากลง prop เพิ่มนะครับผมนะก็มีวิธีเหมือนกันนะครับผมโอเคนะก็พี่ก็จะมาสอนอีกทีนะผมนี่ก็จะเป็น prop ที่แจกนะผมก็เอามาอีกทีนึงนะครับผม <laughs> นะก็มาดูกันผมว่าในเกมมันจะติดหรือเปล่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะโอเคนะครับผมไปดูกัน โอเคครับผมเข้ามาภายในเกมแล้วนะครับผมโอเคมาดูกัน กด F8 นะครับผมนะกดอีกทีนะให้เรานะกด F9 ขึ้นมานะโอเคหลังจากกด F9 ขึ้นมาเมนูเสกนะครับผมเมนูเสกให้เรานะกด F นะครับผมนะทุกคนโอเคกด F แล้วก็มาอันแรกนะผมคืออันแรกนะแล้วก็อัน Object นะครับผม Object แล้วก็มา Favorite นะ Favorite โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมเราก็จะได้ prop มาไว้สำหรับถ่ายรูปแล้วนะครับผมทุกคนนะคือแบบมีเยอะนะทุกคนไม่ใช่แบบมีอันนี้มีน้อยนะทุกคนนะโอ้โหคือแบบเอาง่ายๆครับผมก็คือแบบ ใช้ได้แบบเหลือเฟือนะทุกคนนะเนี่ยคือแบบใช้ได้เหลือเฟือนะเอาไว้ถ่ายรูปนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็ มีเยอะนะผมมีเยอะนะมีแบบแมปต่างๆนะผมเนี่ยมีเยอะมากนะ ป๊อปหมานะครับผมมีไฟส่องหน้านะ สำหรับคนที่แบบอยากถ่ายรูปเท่ๆนะ ถ่ายรูปโทนน่ารักนะครับผมก็สามารถเอาไปใช้ได้นะผมนะนี่ไงผมรถไอติม มีเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยมีแก้วน้ำนี่นะ ป๊อปนะครับผมนี่มี อันนี้ด้วย นะครับผม อันนี้ก็เอาไว้ถ่ายแบบแนวตรีมคู่ลงคู่รักนะครับผมได้หมดนะทุกคนโอเคก็เอาไปประยุกต์ใช้เอาเองนะครับผมนะทุกคนนะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะมีอะไรอีกนะผมพี่ก็จะเอามาแจกนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมเจอใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายไปแล้วครับผม